ปกติเรามีกฎเกณฑ์ว่าไปพักที่โรงแรมไหนก็ตาม
ต้องส่งรายงานอยู่แล้ว
ต้องส่งรายงานไปยังตม.
คือแบบฟอร์มเช็คอินของโรงแรมต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นแบบฟอร์มที่ <coughs> ทางตรวจคนเข้าเมืองเป็นคนกำหนด
และโรงแรมก็ดีเกสต์เฮาส์ก็ดีสถานที่พักทั้งหลายมีกฎเกณฑ์บอกว่าต้องส่งไปยังตม.ต้องส่งไปยังทางฝ่ายปกครองทางมหาดไทยด้วยสองทาง
ครับ ครับ ครับ
มีโรงแรมเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังเขาก็ต้องทำตามกฎว่าเขาจะส่งตม.ปรากฏว่าเขาพบหลักฐานว่าสิ่งที่เขาส่งไปเนี่ยไปทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ไม่เคยเปิดซองเลย
ไม่ได้เปิดซองด้วย
ครับ
เมื่อสมัยก่อนที่ส่งเป็นกระดาษเขาบอกว่าเฮ้ยคุณขออีเมลดีกว่าวะจะได้ไม่ต้องเอากระดาษไปส่ง
ครับ
เขาก็ให้อีเมลมา เขาก็ส่งทางอีเมลส่งไประยะหนึ่งได้รับตอบกลับมาว่าอย่าส่งอีเมลมาอีกได้ไหมคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ย้ายแล้ว ไม่ต้องส่งมาอีเมลนี่ละ เฮ้ยตกลงนี่มันระบบการทำงานของอีเมลที่มัน
ไปอีเมลส่วนบุคคลนี่นาไม่ใช่อีเมลองค์กร
ตกลงคุณเห็นไหมว่าเราเอาจริงกับมันหรือเปล่า
ครับ
ทุกอย่างมันก็หลวมเพราะฉะนั้นถ้าผมว่าเพราะว่าถ้างั้นถ้าสกรีนซะแต่ชั้นแรกซะ เขาได้ไม่ผิดหวังด้วยเดินทางมาแล้ว